เห็นตรงไหนก็เยอะ
ลง
ข้างหลังเนี่ย
Ammo here.
มาตรงผมแล้วนะ
อุ้ยมีคนโยนระเบิด ตัวโยนระเบิดแตกแล้ว หลังหินตัวหนึ่ง
หลังต้นไม้ได้ล้มไหมอ๋อไม่ล้ม
หลังต้นไม้แตก
จ้าจ้าจ้า
แตกอีกหนึ่ง
Enemy eliminated. Enemy is near.
ขับรถขับรถมายิงเลย
ก็แต่
ปิ้งอยู่
อยู่ข้างบนชั้นลอยนะอยู่ข้างบนชั้นลอยนะอยู่หลังบันไดอยู่หลังบันไดตรงนี้ วนข้างหน้านั่น
จ้าเอ๋
โอ้ย
AE ที่ AE
อยู่ตรงนี้แล้ว
Changing mag.
ครับใจเย็นพี่ฟ้ามีนะ
อุ้ยยังโหด
โอ้ไปรูด
บักซี
ตายเอา
I got shot.
ขึ้น
เริ่มขึ้นไม่ได้ด้วยนะ เอ้ย โอ้ย <laughs> ไอ้เขาลูกเมื่อกี้เนี่ย ข้างล่างเก็บกล่องอยู่
ต้นไม้นะครับ
โดนนะ ตัวเดียว
เฮ้ย โอ้โห ยอดพี่ บนพี่สไนด์พี่
ไม่ใช่ มาโดน150
บาดเจ็บ
ข้างหน้าเนี่ยน่าจะใช่พี่หน้าพี่โจหน้าเราอะพี่
โดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้ว
เนี่ย
โดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้ว
ใช่ไหม
โดดเก็บเพื่อนแล้ว
เจ็บเนี่ย บอด โอเคยังล้มอยู่ครับ
ข้างบนหัวอีกตัวครับขับรถมา ขับรถบรรทุก
โอเค
อุ้ยโอ้โหเจี๊ย
นายยิงฟรี
โจ้ผมมีสโมกกันดิ
มันอยู่ข้างหลังสุดเลย ครับข้างบนเตรียมอย่างเริ่มเตรียมอย่าง เออนั่นแหละ โอ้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  มันซ้อนกัน
โอ้ย
เอ้าว้าว
ตัวนี้ข้างหลัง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 
ระวังข้างหลังระวังข้างหลัง
โอเคพี่หมดหมด
ข้างหลังดาวแล้วผมตัดไปแล้ว
โอ้ยขอบคุณครับสวยครับขอบคุณครับ
เออ
วิ่งมาจังเลย วิ่งไวจังเลย
สวย
วิ่งมาเข้ากู
จะแตกแล้วแหละ
เดียว
แตก
โอเคพี่ไป มองไม่เห็นแล้ว
รถไม่จอดเหรอ หลังยาวเลย
นี่
ล้มอยู่นี่
เหลือตัวรถ
หมด
หมดแล้ว
โอเค
นอนอยู่บนหลังคา
อ๋ออยู่ไม่ใช่อยู่บนหลังคา แตกบนหลังคาแตก วิ่ง
โอ้ยกว่าจะงัดขึ้นลูกซอง
โอ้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 เข้ามาฆ่าผมพี่
ปืนสั้นปืนสั้น